ไปจ้ะ วันนี้มีธุระด่วนเข้าแปดเอ้ยเข้ากรุงเทพเข้าแปดริ้วบ้า รถจะเยอะนิดนึง ไป ตอนนี้ก็จะขับไปบ่นไปนะ จะเมาส์มอยเรื่อง ที่ไม่เชิงเมาส์มอยอ่ะ บ่นเลย บ่นเรื่อง รถผมเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าเจ้าของร้านจะมาดูหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมก็พูดไปตามความจริงอ่ะ ก็ร้านดังร้านหนึ่งย่านคลองสอง ก็ไปทำสเต็ปข้าง open cam ไม่จบ รถแรกตอนไปรอบแรกคือรถวิ่งไม่ออก แล้วก็ไปแก้ รอบสอง เปลี่ยนแคม เปลี่ยนเม็ด เปลี่ยนนู่นนี่นั่น ก็วิ่งไม่ออกเหมือนเดิม ก็ไปรอบสามเปลี่ยนชามไล่เม็ดใหม่ เป็น4 เม็ด ก็ วิ่งดีขึ้นมาหน่อยแต่ GPS ส่งไม่ได้ เขาบอกว่าส่งที่165ถึง175สเต็ปนี้ที่เขาส่งอยู่ แต่ที่ผมวิ่งมาได้แค่105 56หรือ52เนี่ยแหละ คือ GPS น้อยมากอะ แล้วสุดท้ายก็ส่งเม็ดมารอบสุดท้ายส่งเม็ดมา เฮ้ยรอบสุดท้ายผมไปก่อน ไปรอบที่4รอบสุดท้าย ก็ไปตอนฝนตกเลย ไปถึง นึกว่าเขาจะทำเอง ขอย้อนเล่ากลับไปนิดนึง คือตั้งแต่ทำตั้งแต่ทีแรกแล้ว เขา เห็นเขาไปโพสต์ตาม Facebook ของตัวเองอ่ะก็ขิงคนโน้นคนนี้ไปทั่ว ก็เห็นแล้วก็ไว้ใจก็เห็นลงคลิป ว่าได้ที่หนึ่ง รถเขาทำที่หนึ่ง ซึ่งผมไม่มีข้อมูลเลยว่าร้านเขาอ่ะเขาไม่ได้ทำเอง เขาส่งให้อีกร้านหนึ่งทำ ผมก็ไม่รู้แล้วผมก็มาดันเอาเห็นมีชื่อก็เลยไป สุดท้ายรถวิ่งไม่ออก ไปแก้รอบสองรอบสามก็โยนให้ไปร้านคนโน้นโยนให้ไปร้านคนนี้ ผมก็นะ หมดแล้วอ่ะไม่ ปลื้มเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ไป จบ ให้มอเตอร์โซน ก็แก้มาวิ่งดีล้อตอนนี้165 GPS ก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะ โอ้ยฝนจะตกเอง อย่าตกเลย บอยเทพ ไป ก็นะ ก็ ผมไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะ ก็ พูดยาก ไม่รู้ คือความจริงน่าจะผิดที่ผมนั่นแหละผมไม่มีข้อมูลของร้านเขาอ่ะ แต่ผมเห็นว่าเฮียมันใช่อ่ะเราก็ไป คือกลุ่มผมอ่ะเขาทำกันหลายๆร้าน แล้วก็มาวิ่งวิ่งกันอะไรเงี้ยเล่นกันขำๆขิงกันในกลุ่มขำๆแต่ประเด็นรถผมแม่งดันไม่จบไง คือ ไปทำมาไอ้เหี้ยเดิมๆวิ่งดีกว่า ก่อนหน้านี้คือก่อนไปทำอ่ะ เดิมๆผมอยู่150เปลี่ยนแค่สปริงแดงอย่างเดียวของเฮียลง ก็คือวิ่งดีมากอ่ะ ผมก็เลยงงอ่ะ เนี่ยตอนนี้จบแล้ว เดี๋ยววันนี้นั่งขี่ถ้าเสียเบนซ์มาดูนะเดี๋ยวผมส่ง GPS ให้ดู ว่าผมนั่งขี่วิ่งเท่าไหร่ การมองมุมมองหัวโค้ง อย่ามองแค่ระยะใกล้ มองระยะใกล้แล้วมันเสียว และโค้งมันจะหลุด นี่หลักการผมก็ เอา หลักการที่ผมขี่ CB 650 มา แรกๆคือผมออกรถมาแล้วผมไปเล่นตรง ใส่ข้างสุวรรณภูมิ คือขึ้นสะพานไปแล้วเจอโค้ง ผมเหวอเกือบหลุดสะพานเอาง่ายๆคือผมมองโค้งไม่ออกอ่านโค้งไม่เป็น ก็คือถ้าจะหลุดออกไปอยู่แล้วอ่ะ ตอนนี้ก็เลยเอาจากหลักการอันนั้นก็มาปรับใช้กับรถ automatic ก็จะทิ้งโค้งเยอะเท่าพวกรถ บิ๊กไบค์ไม่ได้เพราะ มีแข้งมีท่อ รถมันเตี้ยกว่า องศายางมันคนละแบบ แต่ตอนนี้นะ วิ่งหนีฝนก่อน ชิบหาย ดูในแมปโทรศัพท์มันบอกไม่มี ที่อยู่ เลิกงานปั๊บโอ้โห ฟ้าแลบเลย งงเลยอ่ะ แต่เหมือนมาทางหนองจอกนะ นั่งไปเลยนั่งชนลมไปเลยเสี่ยเบน จะมาดูว่า GPS มันวิ่งได้เท่าไหร่ นั่งชนลมไปเลยเรา เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนดีกว่า แต่ฝนจะตกแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยเติมเช้าก็ได้มั้งคนน้ำมันไม่ขึ้นแล้วนี่ หลบหน่อยครับผมรีบหนีฝน อย่าเลย เฮ้ย เฮ้ยสนุกเว้ย แต่นายขี่ดีแม่งก็สนุกเงี้ย เดี๋ยวกูถึงบ้านแล้วมันจะตกก็ตกไปเลยนะ เวท ยางมันไม่มั่นใจอ่ะ ไปก็แบบแป๊บแป๊บแป๊บเงี้ยเลยอะ <laughs> สุดยอด โอ้ย เสี่ยงกับฝนเหลือเกิน แต่วันนี้ถนนโล่งนะปกติรถจะติด